ก็แตกๆไปเลยดีครับ แอมเบอร์เฮิร์ดแซะเคทมอสหวังดังจากกระแสจอห์นนี่เดปป์ บันเทิงเทศสวัสดีครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางทนายความฝั่งจอห์นนี่เดปป์ก็ได้มีการซักถามไปยังฝั่งของแอมเบอร์เฮิร์ดโดยยิงคำถามไปที่แอมเบอร์เฮิร์ดว่า คุณคิดไม่ถึงใช่ไหม ว่าเคทมอสจะขึ้นมาให้การเพื่อยืนยันเหตุการณ์ดังกล่าวว่าไม่ได้เกิดขึ้นจริง โดยแอมเบอร์เฮิร์ดก็ได้ตอบไปว่า ไม่ค่ะ ฉันรู้ว่าหลายคนที่ออกมา ก็หาโอกาสดังด้วยการเข้าข้างฝั่งจอห์นนี่ ซึ่งก็เห็นได้ชัดจากการพิจารณาคดีในครั้งนี้ นอกจากนั้น เธอยังระบุด้วยว่าข่าวลือดังกล่าวเป็นข่าวที่คนทั่วไปในยุค เก้าสิบ รับรู้กันหมด และมันก็แวบขึ้นมาในหัวของเธอ เมื่อตอนที่เธอเห็นอดีตสามีทำท่าจะผลักน้องสาวของเธอตกบันได จนเธอตัดสินใจชกเข้าไปที่หน้าของเขา โดยเธอยังยืนยันด้วยว่า การปรากฏตัวของเคทมอสเพื่อยืนยันว่าข่าวลือเรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องจริง ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรื่องนี้เลย เพราะคนทั่วไปเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องจริงไปแล้ว และเธอเชื่อว่าในตอนนั้น อดีตสามีของเธอกำลังจะฆ่าน้องสาวของเธอจริงๆ โดยเธอตอบไปว่า เรื่องนี้ไม่ได้สำคัญ เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่ฉันเชื่อในตอนนั้น ว่าเขากำลังจะฆ่าน้องสาวของฉัน ด้วยการผลักเธอตกบันไดแต่อย่างใด ก็เรียกได้ว่าการให้ปากคำในครั้งนี้ทำเอาทางด้านของแอมเบอร์เฮิร์ดต้องเสียคะแนนจากบรรดาชาวเน็ตอีกไม่น้อย เยอะเลยแหละ โดยเฉพาะเรื่องที่เธอพยายามจะเหมารวมว่าเคทมอสเป็นหนึ่งในคนที่อยากจะดัง เพราะเอาเข้าจริงๆแล้ว การที่อดีตนางแบบวัย สี่สิบแปด ปีอย่างเคทมอสคนนี้ เธอเคยได้ชื่อว่าเป็นนางแบบดังอันดับต้นๆของโลก และที่สำคัญเธอเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกวงการนางแบบยุค เก้าสิบ ที่ยังคงได้รับการยอมรับมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ล้วนแล้วแต่การันตีชื่อเสียงของเธอโดยไม่จำเป็นต้องมาเกาะกระแสใครในการฟ้องร้องอดีตแฟนเก่าในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ Online สวัสดีครับ